สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันนี่แหละครับกับช่องยูรีเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมในเด้อครับ พี่น้องครับเบิ่งนี่เห็นบ่ครับนี่ มะม่วงน้อยครับ หมากหลายคักพุ่นน่ะ วันนี้ผมสิมากินมะม่วงน้อยครับผมออกมาเล่นนา นาของยาย เบิ่ง ผมเห็นมะม่วงน้อยหลายผมก็เลยเฮ็ดน้ำปลา พริกน้ำปลามากินนำเบิ่งนะครับอยู่ต่ำๆหนึ่ง แม่นบ่เลยครับ ส้มแขวส้มแขว นะ พุ่นน่ะย้อนยำยางนี่มีแต่มะม่วงเลยครับพุ่นน่ะพุ่น แม่นเบิดเลย เบิ่งนะพี่น้องเบิ่งนะ เฮ้ยอยาก มาเฮามาเก็บเลย พี่น้อง ไอ้บ้านผมเอิ้นมะม่วงน้อยเนาะบ่รู้ว่าทางทางอื่นเพิ่นสิเอิ้นคือกันบ่เนาะ อืม มันสิกินส้มแซ่บเลยครับมะม่วงน้อยนี่หากินยากแล้วครับคุมื้อนี้เพราะว่ามันบ่ค่อยมีต้นแล้วเนาะ อืม เฮาสิมาเอาหมากกำลังพอกินเลยครับเบิ่งนี่ ระวังยาง อึ๊บ นี่ เอาต่ำๆนี่แหละ มะม่วงน้อยกินส้มแซ่บเพราะว่าเขาสิมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมันสิหอมแซ่บนะครับ บ่หลายดอก กินบ่เบิด มาเด้อพี่น้องกินหมากส้มนำกันเด้อครับเด้อ ผมสิพาย่างเบิ่งก่อนเนาะ เบิ่งนะครับป๊าดพี่น้องเบิ่งมะม่วงน้อยนะต้นนี้หมากดกคักแน่ พุ่นน่ะ อยากบ่ครับ ผมบ่รู้ว่าทางอื่นเอิ้นคือกันบ่เนาะแต่บ้านผมเอิ้นมะม่วงน้อยนี่แหละ เอาไว้สบายโบกยามมันสุกอะ ยามมันสุกก็เนื้อมันเนื้อมันมีนิดเดียวครับในมันหลายในมันใหญ่ แต่ว่ายามกินดิบกินส้มสิแซ่บขนาดเลยนี่ เป็นหมากเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ครับพุ่นน่ะเต็มอยู่มะม่วง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งมะม่วงใหญ่ ทางนั้นกับหมากดกคือกัน ป๊าดพี่น้องเบิ่งนั่นนะ เห็นบ่ครับกล้องมันอาจจะซูมบ่ได้ หมากอิหยังมันหลายคักแท้ตรงนี้ มีแต่มะม่วงเบิ่ง ม่วงตัวนี้แหม ป๊าด มะม่วงน้อยเด้อครับนี่ หล่นเต็มอยู่อันนี้มะม่วงใหญ่นี่มะม่วงใหญ่ก็ดกคือกันตัวนี้ พุ่นน่ะ ม่วงหยังบุนี่หน่วยบักใหญ่หนึ่งหมากหลายขนาดเลยเนี่ย สิจู้ดินนะมันหนัก แต่เฮาได้มะม่วงน้อยแล้วป่ะพี่น้องป่ะไปกินสวนน้ำกันเด้อ สวัสดีครับ มาพี่น้องมันมากินมะม่วง ผมเฮ็ดแจ่วมานำเลยครับนี่ แจ่วแจ่วปลาแดก มาเล่นอยู่หน้าครับ มันอากาศมันร้อนเนาะร้อนๆจั่งซี้ล่ะกินหมักส้มแซ่บนี่นะ ไป กินนำกัน ผมเอาน้ำมาล้างพร้อม ล้างมะม่วงก่อน เนาะ มะม่วงน้อย ม่วงน้อยนี่ หอม โอ้ยอยากให้ทุกคนได้มากินนำ บ่ได้กินโดนแล้วครับมะม่วงน้อยนี่บ่ค่อยมีหรอกคุมื้อนี้แต่กี้อยู่บ้านเราบ่อึดจักอยากหรอกครับมะม่วงน้อย ตอนยามฝนตกลมๆสิไปแล่นญาดกันเนาะตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ คุมื้อมันบ่ค่อยมีเด้ แม่นมีเขาเจ้าก็ขายไหมครับเจ้าขายเหมาต้นไปเลยเนาะ เจ้าเอาไปดองครับ อืมหอมหอม หอมมะม่วงน้อย ถ้าผู้ใดเคยกินก็ น่าจะรู้ว่ารสชาติหรือกลิ่นมันเป็นแบบใดเนาะ เอาในมันออก เอาในมันออกแบบนี้ครับ นี่ อืม กินกับปลาแดกนี่ ปลาแดกเป็นตอนๆจะ เห็นไหมเอาในมันออกแล้วคุยจริงไหมครับ เห็นไหม เนี่ย อืม แจ่วอันแจ่วปลาแดกใส่หอมแดงไหมครับ อืม อืม อืมสมพอดี อืม โอ้คือเผ็ดแท้ อืม ไม่กินโดน อืม อ่าน้ำลายแตก ไปครับเยอะ สมสมสม สมทั้งสมทั้งหอมไหมมันแสบไหมแต่ปลาแดกหอมหอมไหม นี่นะครับ ถ้าผู้ได้ทองบริยากินหลายนะครับเด้อ คือผมนี่อย่ากินหลายกินเพราะกินเพราะกินเพราะเศร้าอยาก ผู้ใดอยากกินเนาะโอ้คันมันส่งได้บ่ไกลนี่เนาะหรือว่าผู้ใดอยู่ไกลนี่ มาเลย อืม กินทั้งเปลือกนะครับ อย่าไปฝานเปลือกเด็ดขาดมะม่วงน้อยนี่บอกเลย แต่ฝานเปลือกนี่คือส้มสุดยอด เอากินทั้งเปลือกนี่เปลือกมันสิมีความฝาดจังหน่อยนี่ตัดกันดี อืม สวงได้พี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดงานง่วงๆยามบ่ายๆนี่ ตามลงไป อืม หมากลกครับ ผมมาเนี่ยกินบ่เบิดหรอกครับ ผมคืออยากเนาะ ขนมผมก็สิเอาเมีย เอาเมียไว้แต่กินอีก มันมีคนบอกว่า ให้เฮ็ดแบบนี้เบิ่ง ว่าซั่น ให้ทุบ ทุบ ทุบทุบก่อน <laughs> คือกระเด็นครับแท้ ทุบมุนๆเราลงไปแช่ในแจ่ว ทุบมุนๆแบบนี้เอาไปแช่ในแจ่ว แช่ในแจ่วเลย แล้วก็กินบัดนี้ อืม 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 ครับ เฮ้อ ทั้งเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งส้มส่วง มะม่วงน้อยนี่ อืม แต่มันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แจ่วหวานๆเผ็ดๆ อืม ผมกินหมักส้มบ่เก่งดอก แต่ผมมักกินนะมัก มักอยู่แต่กินได้บ่หลายครับ เป็นยาระบาย <coughs> เดี๋ยวกินหลายท้องเสียเนาะ เอามาเล่นหน้าครับ ผมเสียเมีย ตำ อันนี้ให้มันสีอะไรด้วยครับเห็นไหม ยำยำยำเห็นไหมผมเสียไหม อีกแบบหนึ่ง แบบหนึ่งเนาะ เอาฝานเปลือกครับ ฝานเปลือกออกให้เบิดเลย ตัวอย่าให้ยางมันถือเสือเด้อแล้วขาวมันถือ เรียบร้อยเลยนะ ซักบ่ออกนะครับยางมะม่วงนี่ นี่ครับ ฝานเปลือกออกกันบ่ อยากแสบอีกวิธีหนึ่งกินมะม่วงหน่อย มะม่วงหากินยากครับแต่ว่าตัวนี้หมากดกครับ ยามมันสุกแห้งแสบครับเอาไปบายโบก มอง แต่ว่า อาจจะให้ดี ต้องมะม่วงเขาแก่นิดหน่อยครับเรามาย่ำแบบนี้ ย่ำให้ทั่วๆทั่วๆทั่วๆแบบนี้ เอาเกลือใส่ กำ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 น้ำออกผมเดี๋ยวเกลือมานำไม่มีเกลือ กำกำให้น้ำให้น้ำเกลือเข้าไปข้างในกำแบบนี้ โคตรแซ่บ มาได้ครับพี่น้องกินน้ำกัน มา ผมกับกินมะม่วงบ่เก่งหรอกกินหมกส้มบ่เก่งเนาะ ออกมาเล่นหน้าครับเห็นมะม่วง หมากมันหลายเลยถ่ายไปน้องเบิ่งซื่อแล้วก็มานั่งกินข้าวหนึ่ง อากาศมันร้อนครับช่วงนี้ อากาศมันร้อนเลยออกมาเล่นอยู่ทงซื่อเย็นๆร่มเย็นดีครับอยู่ทงมีฮ่มไม้เนาะ อยู่นี่ฮ่มไม้หลายครับนี่ก็ใต้ต้นมะม่วงกัน อืม อืม แต่บ่ได้เคยกินก็สิคิดคิด รสชาติมันออกคิดพ้อนะครับ โอ้ย ถ่ายแป๊บเดียวคลิปเพิ่งยาวแต่พี่น้อง คลิปมันสิยาวโพดเนาะ เอามะม่วงน้อยมาอ้างพี่น้องซื่อหรอกครับนี่ มาเล่นหน้าก็เลย ถ่ายมะม่วงน้อยพี่น้องเบิ่ง เขาจะเอาไปขายแบบนี้แหละ อยู่ในตลาด หน่วยๆบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่แล้วครับมันบ่ทันได้เข้าแกนอยู่หมายังอ่อนๆพอกินนี่ ถ้าผู้ใดอยากกินนะมาเอาเด้อ มันสิเก็บเนี่ยครับเมียฝากอยู่บ้าน โอ้ย คลิปมันสิยาวโพดพี่น้องผมว่าสิเฮ็ดคลิปสั้นๆนี่ไง บ่มีหยังคลิปหยังสิถ่ายครับช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเด้อคลิปเอ่อบ่ค่อยมีสาระปานใดก็ ก็ต้องขออภัยด้วยครับ ถ้าอ่ามีหยังที่น่าสนใจผมก็สิถ่ายให้เบิ่งใหม่มื้อนี้มาเล่นทงซื่อแล้วเอามะม่วงน้อยมาสู่พี่น้องเบิ่งซื่อนะครับเนาะ ลาไปก่อนนะครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับ